จ้างนักเลงตามด่าพระบรมศาสดา พระนางมาคันธิยาจ้างชาวเมืองที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ ติดตามด่าบริภาษพระบรมศาสดา พระอานนท์ทูลพระบรมศาสดาให้เสด็จไปเมืองอื่น พระบรมศาสดาตรัสถามว่า ถ้ามนุษย์ทั้งหลายในที่นั้นด่าบริภาษเราจักไปที่ไหนอีก พระอานนท์ทูลตอบว่าไปเมืองอื่นอีก พระบรมศาสดาตรัสว่าการทำอย่างนี้ไม่ควร อธิกรณ์เกิดขึ้นในที่ใด เมื่อสงบแล้วในที่นั้นค่อยไปจึงควร ตรัสต่อไปว่า เราเป็นเช่นกับช้างที่เข้าสู่สงคราม การอดทนต่อลูกศรที่แล่นมาจากสี่ทิศ เป็นภาระของช้างที่เข้าสู่สงครามฉันใด การอดทนต่อถ้อยคำของผู้ทุศีล ก็เป็นภาระของพระองค์ฉะนั้น ในการจบพระธรรมเทศนา มหาชนผู้รับสินจ้างยืนด่าอยู่ในที่นั้นได้บรรลุโสดาปัตติผล